วันนี้พี่จิ๋มก็ยืนอยู่ในหาดกะรนนะคะ ซึ่งบรรยากาศสวยงามเงียบสงบนะคะ ไม่มีลูกค้าแม้สักคนเดียวนะคะ So I stay at the Karon Beach. It's a very nice beach, but have no customer. Very quiet. ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่จิ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ